เป็นไงวิ อร่อย เล็กล่า
ไข่สองฟองนะคะในเช้านี้
อ่า
อร่อยค่ะ
นี่อะไรอ่ะ
อร่อยค่ะ
คือ
ข้าวต้มแห้ง
ข้าวต้มแห้ง โอ้หายแมว
เกาเหลาค่ะนี่เกาเหลาค่ะ เราจัดเต็มค่ะ
มัน เกาเหลา
เกาเหลาปลา
เฮ้ย
อร่อยอร่อย เหลา
ทำไมมันหมดเร็วเหลา
อะไร พี่เหลาไวมากเลยอ่ะ
รีบพวกเรารีบ
แสดงว่าหิว น้องปุ้ย
ข้าวต้มปลาค่ะอร่อยมาก
นี่ โต๊ะนี้เป็นยังไง
ยอดยอด
ฮะ
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยคืออะไรอ่ะ
ไอ้
ข้าวต้ม
ต้ม
ข้าวต้ม
ปลา
ปลาดอลลี่
ข้าวต้ม
ปลาดอลลี่
ปลาข้าว
อ๋ออันนี้
ปลากระพงยักษ์
ข้าวต้มแห้ง
คุณประโยชน์โสราชกิจ
แล้วก็ไข่
ข้าวต้มแห้ง
กระทะ
ไข่กระทะ
ฮะเก๋า
ฮะเก๋าด้วย
ฮะเก๋า
กาแฟโบราณ
กาแฟโบราณ
บัวลอยน้ำ
นี่เตเต
เอ้ย
เต
มีเตด้วย แล้ว
ชาเขียว
สั่งอะไรอ่ะแล้วสั่งอะไรอ่ะกินอ่ะ
ข้าวต้ม
ยังไม่มา
ยังไม่มา
ทำยากทำยาก
ตุ้มจะกินทิชชู่เหรอ นี่คือ ขนมปัง
ขนมปังทานเนย
แม่พี่อาลีก็
ปังกันเลย
ทานเนยโรยนมโรยน้ำตาล
อ๋อแซ่บ แซ่บ
พี่อาลีมากินไทยเขาต้องดื่มปึ๊กเลย
เนี่ย แล้วนี่จะกินกาแฟอย่างเดียวเลยเหรอ
โอ้ยหมดไข่ไปสองแล้ว
ปลาบันก็เช็คอยู่นะรู้เปล่าปลาบันก็เช็ค
อ๋อ
ไม่ให้กินเกิน
ไม่
เขาห่วง
ไข่กระทะค่ะ แบบเคยกินที่อีสานแล้วต้องมากินที่เหนือด้วยค่ะได้
อ๋อ แล้วรสชาติเปรียบเทียบ
เขารู้
อีสานอีสานอีสาน แต่ว่าถ้าอยู่ตรงนี้ก็ที่นี่
ก็อร่อยนะที่นี่อร่อย
เพราะว่าถ้าไม่อร่อยก็ไม่ได้ ไปกินอีสานตอนนี้ไม่ได้ อร่อยด้วย อร่อย
ต้องอร่อยก่อน
เร
หวาน หวานจนจะหมดชิ้นไหมเนี่ย
อ่ะอันนั้นนั่นนั่นนั่น
กรอบ
นี่ป้าเขากินแค่เนี้ยเหรอ
แค่นี้ก็จะแย่อยู่แล้ว
โทนี่ขับ
เนี่ยไข่ใบนี้ยังไม่มีใครรับผิดชอบเลยถ้าจะช่วยก็ได้นะไม่ว่า
เขาสารพัด ปี ป้าสัมพันธ์ยังไม่ดีเลยแบบ
จะช่วยก็ได้นะ
นี่ไงให้อาลีไป
อาลีก็รับผิดชอบเข้าไปแล้ว
ลูกแล้ว
เออ
ไปหาคน หาคนช่วย มาแล้วไปเลย
นี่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 
เฮ้ย
โดบ
ของเอาพี่ลงเอา
ไม่ใช่เอาสิ
ไม่เอาผมของแล้วเดี๋ยว
ไม่ใช่
เอาเปล่าผมเติมเครื่องให้
ของผมมีแล้ว
อ๋อ ก็บอก อะไรเมื่อคืนนี้กินไม่ครบเหรอ
ไม่ครบวันนี้เอาให้ครบ
อันนี้ อันนี้ข้าวต้มกุ้ย
ข้าวต้ม ข้าวต้มกุ้ย
อ๋อ
ข้าวต้มกุ้ย
ต้มกุ้ย อืม
ไข่กระทะ
เนี่ย
ไก่
แฮมชีส
แฮมชีส
ฮะ
ไข่กระทะแฮมชีส ของฝรั่ง
โอ้
<laughs> ไม่ใช่อีสาน
กินไป
หรือเหนือ
นี่โต๊ะเรา โต๊ะเรา มัวแต่ไปถ่าย ทางนี้นี่ข้าวต้มเอ้ยอันนี้ข้าวต้มปลาข้าวต้มเครื่องหรือเปล่า ต้มปลา อืม แล้ว แล้วรสชาติเป็นไงสำลัก อร่อยไหม มาร้านดังอะร้านโกปีเนี่ย
อันนี้ก็แค่ได้ยินแต่ชื่อไม่เคยรู้จักก็เลยสั่ง
เออ
พาไปยังไง สั่งมาเยอะมาก
แล้วจะหมดไหม
เขามีน้ำให้ต่างหากโอเคนะ
เออ อ๋อนี่ของเรา มีไข่ เมื่อกี้ป้าจะให้ไข่ลวกมีฟองผมก็มีแล้ว present หน่อย คืออะไรวะ
เรียกอะไรคะคุณผู้ช่วย เรียกอะไรอันนี้เรียกอะไร โกปีเบรคฟาสต์ค่ะ
โกปีเบรกฟาสต์โอ้โหมีทุกอย่างเลยเว้ย
เบรคฟาสต์ มีไข่ดาว ม
อ่า
ี
มี
แฮมมีไส้กรอกมีขนมปังปิ้ง
อ่า
เนยนมน้ำตาลและแถมสังขยาค่ะ
อ่า สังขยาด้วย งาน งานเนี่ยนะ บอก
มื้อนี้สุดยอด
กลับไปบ้านเนี่ยหากิโลชั่งเลยนะ น้าหมาทำไมกินเร็วนักอ่ะ
ผมกลัวไม่ทันอาจารย์
โอ้โห แม่
ตายงานขึ้นรถแล้วผมยังไม่
เปิดอ่ะเปิดออก ไปเลย
<laughs>